Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เฮ้ยเอาทุกคนเลย
Happy birthday to you.
อ้าวทั้งสามคนเอาพร้อมกันแล้ว
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง
กินปากไม่ต้องนะคะ
อย่าเพิ่งครับ
เฮ้ยชักไวๆหน่อยพี่บ้ามชักช้ากันจังวะ
คนเกิดเดือนนี้ต้องเป่าด้วยเนี่ย
โอ้
เอาเอาคนเดือนนี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยก็มีสี่คนสี่คนไง
เฮ้ย
ไอ้ Bo ไอ้ Bo มึงอมเทียนอันหนึ่งนะเดี๋ยวอยู่อมอีกอันหนึ่ง
ชื่อสามคนเอาเป่าเร็ว
ไม่รู้น่าจะ
เฮ้ยมีสี่คน
เป่าดิเส
ใครอ่ะ
เอา
เป่าดิ
เป่าดิ
โอ๊ยก้อนอ่ะบังหมดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยน้ำลายก่อนนะ
ไหนไม่ดับมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูจะโชว์ให้ดู
กับตัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ย
เลีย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 
เอามือออกก่อน
ไม่เอาอะไรพอเนี่ย
กินนี่แม่งเลยเฮียเอ้ย
มันมีไอ้
เฮ้ย
ขอโทษ
อะไรอ่ะ
เพื่อน
birthday เพื่อนยัง
เขียนนะ
birthday เพื่อนยัง
birthday ครับ
เขาไม่เขียน
นี่นะไฮนี่ยูนี่โป้
birthday เพื่อนหน่อยครับ
ขอให้มีความสุขมากๆได้เมียสวยๆรวย
มาเป๊ะ
ๆความสุขทุกคนครับ
เฮ้ยไปทำไมล่ะ
ไอ้เหี้ยเมียเยอะ
birthday เพื่อนหน่อยแล้ว birthday เพื่อนหน่อย
Happy birthday to you.
ขอขอให้เพื่อนมีเมียเร็ว
มันมีเมียวะเอานี่เหรอ
ๆ birthday เพื่อนหน่อยเร็ว
ขอให้มึงเกี้ยวยาวๆไม่ใช่ขอให้มึง ขอให้มีความสุขทุกคนแค่นี้แหละพอแล้ว
ขอมั่งขอมั่งอีก
มึงมีสามคน
ขอให้
สิ้นเดือนนี้ก็มีให้กูนะ
นาน
ฮะ
อึดอึดอึดอะไรอื่นวะ
กูเยอะเหรอ
ให้ใหญ่
งานมันเกิดกูได้กูไม่ได้คนละปอนนะมึง
ขอให้ยาว
ขอให้ยาวอ่ะกูไม่ได้เอาแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
มีอยู่แล้วไง
เอา Happy birthday
เฮ้ยมองถ่ายหน้าด้วยขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆ
แอร์ที่ร้อนที่หายแล้วอ่ะเฮ้ยเริ่ม
แค่เนี้ยนะเขิน
แอร์ที่ร้อนที่หายเลย
เลิกเลยเลิกเลยเลิกเลย
ดีแล้ว
มามาเค้ก